สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการ ตรวจสอบว่าเราเคยใช้บัญชี Facebook ของเราอะค่ะ ในการสมัครเข้าสู่ระบบ ในแอปหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆนะคะ รวมถึงวิธีการลบ รายการแอป แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆ ที่เราไม่ต้องการใช้งานออกได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี Facebook ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้ ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่างก็ให้คลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนหน้านี้ให้เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ มาเลือกที่การตั้งค่านะคะ ในหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นที่เป็นรูปกุญแจตรงนี้ใช่ไหมคะ การตรวจสอบความเป็นส่วนตัวให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ ในหน้านี้จะเห็นแท็บทั้งหมด 5 แท็บใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกแท็บที่เป็นสีเขียวตัวนี้ การตั้งค่าข้อมูลบน Facebook ตัวนี้ค่ะ ในส่วนนี้การตั้งค่าข้อมูลบน Facebook เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ แอปและเว็บไซต์ตรงนี้ค่ะ ให้เรามาเลือกดำเนินการต่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเห็นใช่ไหมคะ แอปและเว็บไซต์ รายการต่อไปนี้คือแอปและเว็บไซต์จากบริษัทอื่น ซึ่งคุณได้ใช้ Facebook ในการเข้าสู่ระบบ และเพิ่งใช้งานไปไม่นานมานี้ คุณสามารถลบรายการที่คุณไม่ต้องการใช้งานอีกต่อไปออกได้ จะเห็นว่าของปุ้ยก็คือ มีการเข้าสู่ระบบโดยใช้บัญชี Facebook จากแอปหรือว่าเว็บไซต์ตัวนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาหากเพื่อนๆไม่ต้องการที่จะเข้าสู่ระบบโดยใช้บัญชี Facebook ของเราแล้ว เราสามารถมาสั่งลบออกตรงนี้ได้ค่ะ ระบบก็จะถามเราว่าเราต้องการที่จะลบแอปตัวนี้ออกหรือเปล่าใช่ไหมคะ ก็จะมีให้เราติ๊กอยู่2อันนะคะ ลบโพสต์รูปภาพและวิดีโอทั้งหมดที่แอปตัวนี้ค่ะ โพสต์บนไทม์ไลน์ของคุณ 2. ส่งการแจ้งเตือนไปที่แอปว่าคุณต้องการลบแอปหรือเว็บไซต์ออกแล้ว คุณอาจได้รับคำแนะนำให้เข้าสู่ระบบด้วยวิธีอื่น อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าต้องการติ๊กตัวไหน สามารถติ๊กได้เลยค่ะ ปุ้ยจะติ๊กแค่ตัวนี้นะคะ ต่อมาเมื่อเราตัดสินใจลบแล้วใช่ไหมคะ ก็มาเลือกที่ ลบออกนะคะ ตรงนี้ เราจะเห็นตรงนี้แอปหรือว่าเว็บไซต์ที่เราใช้บัญชี Facebook ของเราเข้าสู่ระบบหรือว่าล็อกอินได้ลบออกไปแล้วใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ลบการเชื่อมโยงเชื่อมต่อในการเข้าสู่ระบบของ Facebook ของเรากับแอปหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ